สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ วันนี้ค่ำคืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับ กับโปรแกรมฟุตบอลที่ต้องบอกว่าเข้มข้นเสียเหลือเกิน สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ลีกใหญ่ๆทำการแข่งขันหมดเลยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมนี กันโชชิราอิตาลี ลาลิกาสเปน ลีกเอิงฝรั่งเศส และที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกเยอะมากๆครับ และแน่นอนว่าเจอเจอกันมาตรงนี้ สาม ทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับ ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับ คู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเกมระหว่างเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้เปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นชัดเจนมากๆครับเขามองว่าทีมเยือนอย่างซิตี้เองวันนี้พวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเยอะจริงๆเงื่อนไขวันนี้ครับซิตี้เองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับต้องบุกมาและชนะให้ได้ด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดครับถ้าสามเมล็ดเนี่ยแม่เต็มอิ่มเต็มคำเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับเทใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับอย่างน้อยที่สุดจะบุกมาและชนะขาดด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดได้อย่างแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่สามเมล็ดที่สี่เอาแล้วกันครับเจ้าทีมอย่างเซาเองตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยผลงานแย่เสียเหลือเกินครับส่วนทางกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ตอนนี้ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาดูดีเสียเหลือเกินครับเก็บชัยชนะรวดติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดกำลังมีความมั่นอกมั่นใจแนวรุกนะครับผลิตสกอร์ได้เรื่อยๆนะครับและที่สำคัญเองเนี่ยพวกเขาต้องการคะแนนเพื่อรักษาพื้นที่ฟุตบอลยุโรปครับหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้นะครับระบบทีมขุมกำลังแรงจูงใจดีกว่าทุกมุมครับแนวต้านก็เปิดมาเป็นอกเป็นใจครับเชียร์ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับ คู่ที่สองครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับให้มองไปที่เกมระหว่างฟูลแลมครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างฟูลแลมถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้คือฟูลแลมเองเนี่ยต้องเปิดบ้านและชนะได้ครับถึงจะได้เฮแต่เท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองของนัดเทใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะบุกมาและไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับทั้งสองทีมไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเจ้าถิ่นอย่างฟูลแลมเองห้าเกมหลังสุดหลุดแพ้ไปสามชนะสองส่วนทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับก็ถือว่าผลงานเนี่ยไม่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่อยู่ในโซนโซนกลางตารางวันนี้ไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรแล้วนะครับแต่ยังเชื่อว่าเอเวอร์ตันเองหรือว่าฟูลแลมเองก็อาจจะจัดหนักจัดเต็มครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังเชื่อใจในเกมรับของเอเวอร์ตันที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้แนวต้านแบบนี้มองดูแล้วครับจะจบกันไม่ลงในเก้าสิบนาทีเป็นไปได้สูงมากเชียร์ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับวันนี้บุกมาไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับเราลุยกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับมองไปที่เกมระหว่างเรือฮาร์ฟวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับชัดเจนเลยทีมเยือนอย่างมาร์เซย์เนี่ยพวกเขาบุกมาดูดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้นหนึ่งเมล็ดยกสองเมล็ดกินครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้เทใจไปที่ทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเรอฮาร์ฟเนี่ยก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์พวกเขาเก็บชัยไปถึงสามเกม จาก ห้า เกมหลังสุด แม้เกมวันนี้ครับมาร์เซย์เองเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือน แต่ต้องยอมรับว่าด้วยคุณภาพของทีมคุณภาพของขุมกำลังเป็นพวกเขาที่ดีกว่าจริงประกอบกับพวกเขาเองครับยังต้องการคะแนนครับเพื่อรักษาพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้แนวต้านแบบนี้ยังคงเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว จะเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับที่ทำได้ดีกว่าจะสามารถคว้าสามคะแนนในค่ำคืนวันนี้ได้ ไปลุ้นมาเลที่สองเพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ได้เลยครับสามทีมวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอการันตีครับมีกำไรอย่างแน่นอนแต่นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับยินดีต้อนรับพี่ทุกท่านค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ